สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dennis กับ Hope นะครับวันนี้จะพาไปเที่ยวเมาริกิ เมาริกิเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากซูริกมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเช้าเย็นกลับก็ได้เนาะแล้วก็จุดดีอีกอย่างหนึ่งของเมาริกิเนี่ยคือมาได้ หลาย ๆ ฤดูหลาย ๆ บรรยากาศ ถ้าวันไหนอากาศดีเนี่ยเวลามาถึงข้างบนของเมาริกิเนี่ยข้างล่างก็จะกลายเป็นทะเลสาบเป็นเมืองดูสวยๆมากๆเลยแต่วันนี้เนี่ยที่อากาศซูริกเนี่ยโอ้ยหมอกมองอะไรไม่เห็นเลย แต่พอมาถึงข้างบนเนี่ยดูสิโอ้ย มันอยู่เหนือเมฆเหนือหมอกเนาะมันกลายเป็นเหมือนสวรรค์เลยเหมือนขึ้นสวรรค์เลย
วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่ซูริกที่หมอกปกคลุมไม่มีแสงแดดวิตามินดีก็ไม่มีภาวะเป็นแบบซึมเศร้า วิธีการแก้ก็คือไปอยู่เหนือหมอกนั่นเอง ทัศนวิสัยค่อนข้างแย่เดนิสก็เลยขับรถอย่างระมัดระวัง ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะครับ จากซูริกไปถึงที่สถานีรถไฟเชิงเขาริกิ สถานีรถไฟที่จะไปชื่ออาร์ตโกดาวริกิ จอดรถเสร็จเนี่ยก็ไปขึ้นรถไฟภูเขาเลย รถไฟริกิเนี่ยเป็นรถไฟขึ้นภูเขาเอลฟ์ที่เก่าที่สุดสายหนึ่งเลย มีอายุเนี่ยย้อนไปถึงประมาณศตวรรษที่ 19 เลย ถามพนักงานรถไฟว่าอายุรถไฟเนี่ยเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันดูสวยและมีเอกลักษณ์มากเลย เขาบอกมีอายุ 110 ปีแล้ว โอ้โหดูใหม่เอี่ยมอยู่เลยอ่ะ ก็นี่แหละนะ ความเป็นสวิส เพราะว่าเขาดูแลข้าวของเขาดีจริง ๆ เลย ใครมาสวิสกันเองเนี่ยแนะนำมาก ๆ เลยต้องลงแอปนี้ชื่อ SBB เวลาขึ้นรถไฟรถเมล์เนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อตั๋ว เวลาขึ้นก็ปัดว่าเริ่มต้น พอเวลาลงก็ปัดว่าจบ มันก็จะคิดสตางค์เองว่าเท่าไหร่ไปไกลอย่างไร นั่งรถไฟไปสุดทางที่เรียกว่า Rigi Kulm เนี่ยใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะครับ รถไฟภูเขาแบบนี้เนี่ยจะไปช้าๆ แนะนำว่าให้นั่งหน้าสุดแล้วก็ชิดขวานะวิวก็จะหลักล้าน อ่ะมาดู magic ว่ามันเป็นยังไง เริ่มต้นตีนดอยเนี่ยมันก็จะมัวมัวหมอกหมอกๆเศร้าๆเนาะ 20 นาทีต่อไปเนี่ยรถไฟขึ้นไปไกลพอที่จะอยู่ระดับเดียวกับก้อนเมฆหนาทึบ อันนี้ทัศนวิสัยก็จะกลายเป็นศูนย์เลย ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นท้องฟ้าก็จะแจ่มใสล่าเริงสะบัดได้เลย ใครที่ได้เจอแบบนี้ครั้งแรกเนี่ยผมก็ว่าจะรู้สึกเป็นที่อะไรแบบเอ๊ะมันผีเข้าผีออกหรือเปล่าเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่าง เนี่ยเวลาแชร์รูปกับคนอื่นเนี่ยคนส่วนใหญ่คิดว่าเอ๊ะมันเป็นหิมะหรือเปล่าจริงๆมันคือหมอกนั่นเอง ขึ้นมาเหนือหมอกเนี่ยอุณหภูมิจริงๆก็สูงกว่าข้างล่างนะ เพราะว่ามันมีแดด ริกกี้ตั้งอยู่ในเทือกเขาสวิสเซอร์แอลป์ซึ่งอยู่ระหว่างรัฐสวิสแล้วก็ลูเซิร์น มีความสูงถึง 1.8 กิโลเมตร ซึ่งจริงๆผมว่าก็ไม่สูงมากนะเทียบกับภูเขาอื่น แต่นะมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเทือกเขาแอลป์ ริกกี้ล้อมรอบด้วย 3 ทะเลสาบ ในวันที่อากาศแจ่มใสเนี่ย มองไปข้างล่างก็จะเป็นทะเลสาบสีฟ้าสีเขียว สวยงามมากมายเลย วันนี้เป็นหมอกก็สวยไปอีกแบบเนาะ ประเทศสวิสเนี่ยเป็นประเทศกลางแต่ก็โชว์บ่อยๆนะว่ามีความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆ ที่ริกิเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนหินก้อนใหญ่กับประเทศจีน จากเออร์เมซันในมณฑลเสฉวน เอ๊ะเหมือนจะบอกคนจีนว่า你好吗快来啦快来啦อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าพลาดคือหอวิทยุขนาดยักษ์ ประเทศนี้ก็ติดตั้งเสาแบบนี้เยอะอยู่นะตามภูเขาใหญ่ๆเนี่ย ที่ริกีมีโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารหลายแห่งอยู่นะ อาหารก็เป็นแบบสวิสนะ ไส้กรอกแล้วก็มันทอด แวะทานก่อนที่จะเดินต่อไปกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ ทานเสร็จเนี่ยก็เดินลงเขากัน เดินลงไปที่สถานีรถไฟสเตฟเฟลใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะครับ ก็ไว้ย่อยไส้กรอกกันเลย ระหว่างทางเนี่ยสังเกตมีเสาตามทางหลากสี มันคือไว้ให้คนเดินเห็นว่าทางอยู่ไหนตอนหิมะตกเนาะ สีก็จะสอดคล้องกับระดับของหิมะ อย่างที่เห็นนะ หิมะก็ตกเยอะอยู่นะ เพราะว่าเสาก็สูงยาว เดินมาถึงสถานีสเตฟเฟลเนี่ยก็ได้รอรถไฟประมาณ 30 นาทีเนาะ ก็นั่งดูรถไฟหลายสายเพราะว่าขึ้นมาลิกีได้จากหลายเมืองหลายมุม จริงๆ ถ้าไม่ขับรถมาเนี่ยก็ลงไปทางลูเซิร์นได้วิวก็จะเป็นอีกแบบก็ได้นั่งรถกระเช้าด้วย แต่เราก็นั่งรถไฟกลับไปที่อาร์ตโกดาวตอนลงก็เช่นกันนะครับ พอครึ่งทางเนี่ยก็จะกลายเป็นหมอกมองอะไรไม่เห็นเลย แต่ตอนนี้ก็หน้าหนาวเนาะ มันก็มืดเร็ว 4 โมงครึ่งก็มืดละ ทริปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับริกิก็เมนไว้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากแชร์ฝากไลค์แล้วก็ติดตามช่องด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดตอนต่อไป วันนี้ก็ลาก่อนนะครับ Auf Wiedersehen.